พบกับ อะไรอะ นาค นาคอโตชาดาวอะไรไม่รู้นะครับ โชดาว
three D S KRUB THE GAME - NAKATO SHOWDOWN.
นะครับ ก็ต้องขอบคุณทางพี่นาคนะครับ ที่ได้ทำการเล่นทำเกมนี้มาให้นะครับ ปุ่มเล่นไง นี่คือยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ มาเล่นกันแบบ ถ่ายกันเลยนะครับ อะไร music product ไม่รู้อ่านขี้เกียจนะครับอันตอร์สตีฟอืมนะนะก็
พี่นาครับพี่นาครับ พี่นาครับพี่นาครับ พี่นาครับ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 พี่นา
อ๋อรัวได้ครับ
พี่นาครับ
แป๊บนึงนะ
พี่นาครับ
เอสเคปก่อนเสียงดังมากเลยนะครับตอนนี้ โอเคครับเสียงดังไปนะครับเมื่อกี้ ก็ เขาเขากดรัวได้เขาให้กดรัวได้ก็กดรัวไป อ๋อเหมือนสองข้างป่ะ กดรัวกดรัวอืมอืม ดูดิเราจะทำได้กี่สกอร์ครับ ศพเกินกายนะครับตอนนี้ครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองสกอร์แล้วนะครับ มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ <laughs> นี่คือกดรัวมากเลยเนี่ยตอนเนี้ยคือ รัวมากเลยตอนเนี้ยโอ้โหดูมันมันบินมาได้อ่ะอ๋อมันกะมันเหมือนกับมันบินออกมาได้ด้วยนะครับตอนนี้ อืมผมว่าผมได้พันหนึ่งแน่นอน <laughs> เล่นเล่นอยู่แค่นี้ได้พันหนึ่งแน่นอนถ้ามันไม่มีอัปเดตมาแบบมีตัวประหลาดประหลาดมานะ แต่เขาไม่สามารถขยายจอได้นะครับไม่เหมือนอะไรอะแฟปปี้มูวี่คุงนะครับแบบนั้นนะครับ แฟปปี้โมง <laughs> นะครับ โอ้ เต้นแกพอสนุกเว้ยอือมันบินโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้ชนะชนะได้ เฮ้ยมันมีเสียงนี้ด้วยพีโนว โคตร โคตรกลัวตัวใหญ่มาก นี่กดเป็นจังหวะมากเลยเนี่ย ยาสเปงยา อาบาลีซิเบลา ซิเบลา ยา ยา
ที ดี เอส ครับ
อะไรเนี่ย โอเคครับ แค่มาพอเล่นกันสนุกสนานร่าเริงแจ่มใสนะครับหกร้อยเจ็ดแต้มหรือหกร้อยแปด หกร้อยแปดสิบเจ็ดสกอร์นะครับ โอเคครับ แค่มาพอเล่นกันเซิร์ฟๆนะครับ <laughs> แค่เซิร์ฟๆยังได้หกร้อยกว่าคะแนนนะครับ เอามาลองเล่นสักรอบดู Z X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  อันนึงนะ อยากถ่ายหน้าเห็นมากเลย แต่ไม่เอาเลยนะครับ มันเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ขยับแค่สองนิ้วอะถ้าพูดโดยรวมนะครับ ตอนนี้ครับ ขยับแค่สองนิ้วแบบคลิกรัวๆครับ ตอนเนี้ย อะไรแบบนี้อ่ะเพิ่มเสียงเกมนิดนึงดีกว่า Escape แป๊บนึง อ่ะให้คุณฟังเสียงเร้าใจนะครับ นี่ครับ setting อ้าว อ้าว อ๋อ ถ้ากด escape สองรอบจะกลายเป็นออกนะครับ นี่ครับ ให้ฟังเสียงเกมแบบเร้าใจกันไปเลยนะครับ เพิ่มเสียงดังนิดนึง ตอนนี้เราก็ใช้สองนิ้วนะครับ น่าจะเดินได้เนาะ มาคุยง่ายๆนะ น่าจะเป็น fighting แค่สองนิ้วขยับไปมา สองนิ้ว นี่คือเรียกว่าสองนิ้วเว้ยสองนิ้วใช้ความไวสองนิ้วเป็นบ้าได้ไหม ไม่ได้ อยากกระโดดมากเลยอยากยิง โอ้ เล่นเล่นแป๊บเดียวเลยเนี่ย นี่นี่มันคลิปมันน่าจะถึงห้านาทีง่ายๆนะ ถ้าเข้าบทรถแล้วมันไม่น่าจะเกินสิบนาทีนะครับ แค่คลิปคลิปเนี้ยไม่น่าจะเกินสิบนาทีนะเผื่อโอเคแล้ว แล้วสมมติได้เข้าผมเมื่อไหร่อืออยากเปลี่ยนปุ่มมากเลยตอนนี้ มันน่าจะอยากเปลี่ยนปุ่ม spacebar กดกดรัวเลย เลยเนี้ยแต่นี่มันต้องกดย้ำๆอะครับ มันคัน เหมือนกับอะไรอะไอ ที่มันเล่นเล่นในเกมบอยครับโอ้มาละ อือเราต้องทำสกอร์ต้องเยอะกว่า ทำสกอร์เยอะกว่าเดิมก่อน มันบินมาด้านหน้าได้ด้วยนะเนี่ยเพราะผมใช้ไม่ผมกลัวแล้วนะ ไม่มีตอนนี้ผมเก่งครับเก่งอย่างมากเลยครับตอนนี้ อือ เดี๋ยวเข้ามา โอ้ เก่งกล้ามเนื้อมากเลยอือ ตอนนี้ครับได้แล้วเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม นี่นี่ เป็นเกมแปดบิตที่ มัน ว้าย้ายไม่มันโดนตัวร้อยได้นะครับตอนนี้ เฮ้ย high score ป่ะ พี ดี เอส ครับ โอ้นี่ครับ high score นะครับหกร้อยสิบห้าครับใครเล่นแล้วได้คะแนนสกอร์สูงกว่านะครับก็โพสต์กันได้นะครับ มามาโชว์สถิติใหม่กับเกมอะไรอะ นากะ นาอะไรไม่รู้นะครับอืมฟังเสียงทางเขาพูดเดียวชื่อเกมชื่อว่าอะไรครับ
three DS KRUB THE GAME - NAKATO SHOWDOWN.
โอเคนะครับรู้ชื่อไปแล้วนะครับก็โอเคครับจบคลิปนี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับใครอยากจะเล่นก็ตาม information ของทางพี่นาคเขาเลยนะครับอ่าเราตัดเข้าสู่คลิปของพี่นาคเลยนะครับ ขอขอบคุณทางพี่นาคนะครับที่ทำเกมดีๆมาให้พวกเราเล่นนะครับเล่นกันอีกนิดนึงดีกว่า
พี่นาครับพี่นาครับ
กดรัวๆนะครับอืม ถ้าฟังเสียงได้ฟังให้เลยเนี่ย โต๊ะสั่นอะพูดง่ายๆอะตอนนี้โต๊ะสั่นอะ ใครใครได้ทำหนึ่งพันหนึ่งเป็นยังไงอะมาบอกกันบ้างก็ได้นะครับ แต่ไม่รู้มากนะครับทีนี้มันเก่งมานานแล้ว เป็นเกมแนวแปดบิตที่แบบ <coughs> อันนะ แล้วใช้เป็นเกมของทางไหนไม่รู้นะครับ มันเหมือนไก่อะบินลงมาเออ ตอนแรกผมนึกว่า Z กับ X แล้วมันเป็นออโต้ไง Z กับ X เหมือนเดินถอยหน้าเดินหลังอย่างเงี้ย มันก็มีแค่สามปุ่มนะครับ Z X Escape นะครับ โยโกบ เป็นตีนเลย เนี่ยดูดูดูเหมือนมือมันกระพืออะมือมันกระพือบินลงมานะครับ ประมาณสกอร์สักสามร้อยแหละตัวใหญ่น่าจะมานะครับ สกอร์สามร้อยปุ๊บเนี่ยเนี่ยตัวใหญ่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 มาดิ ตัวใหญ่ตัวใหญ่มาดิครับผมเดี๋ยวผมเสียหน้าแล้วครับ อือนี่ตัวใหญ่มานะครับสามร้อยหกสิบนะครับถึงจะมานะครับหรือไม่ก็มันอาจจะแรนดอมในช่วงระยะสามร้อยนะครับ บวกลบแล้วมันไม่น่าจะเกินสามสิบนาทีหรอกเล่นเกมเนี้ย เล่นกันแค่แบบพอหอมปากหอมคอนะมันตัวเล็กด้วยนะครับ ตัวตัวเล็กกว่าหรือเปล่าหรือว่าอะไรผมหรือว่าสายตาผมผิดปกติไม่รู้นะครับ แต่เท่ากันนะ เท่ากันกับตัวที่หน้านะครับ ออกไป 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 อย่าเข้ามาใกล้เกินรัศมีโย โยสิเปโย โอมาลีสิเปโล เออมันเป็นเกมแนวแบบ ยิ่งกว่า Minecraft อย่างเงี้ยเนี่ยอย่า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  high score แล้ว high score แล้ว score แล้ว high score แล้ว high score แล้วเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเออ
ที ดี เอส ครับ
แบบนิ้วมันเก่งมากเลยนะครับ ตอนนี้อะไรเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ ไม่รู้นะครับ โอเคครับ เกมนี้ก็ เล่นพอพออะไรอ่ะ หอมปากหอมคอนะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่นาคอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นเวอร์ชั่นอะไรอ่ะหนึ่งจุดสองนะครับ โอเคครับ แค่นี้แหละ เล่นกันง่ายๆ พอแบบเล่นๆแบบอืมแค่มาดูไงว่า <laughs> high score หกร้อยสี่สิบห้านะครับ ตอนนี้ นิ้วนิ้วชี้กับผม อยากอยากให้เขาเปลี่ยนปุ่มเป็นแบบยังไงอะ Z ทับ Z ทับ Z ทับอะเออมันจะกดได้มันมาก แต่ Z กับ X มันแบบ อะไรประมาณนั้นนะครับ spacebar มันอาจจะมีให้กระโดดบ้างอะถ้าเวอร์ชันใหม่มานะเออผมแนะนำนะครับครับ จบคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
จากเพียงบทสนทนาของคนสองคนที่ดูไม่มีความหมายนำไปสู่เรื่องราวที่เป็นตำนานบนเว็บไซต์ YouTube บน channel ของ Gamecaster ที่ชื่อไม่ค่อยจะดังสักเท่าไหร่โดยยอดวิวเพียงแค่ สามหมื่น ต้นๆ แต่ดันเสือกขยันทำตอนต่อไป แต่ก็สร้างเป็นกระแสไวรัลที่แผ่ขยายไปทั่วทั้งอินเทอร์เน็ตเฉพาะบางเว็บไซต์ และปิดท้ายด้วยการหลอกลวงผู้บริโภคในตอนที่สี่ที่คิดว่ามันจะตลกแต่ว่ามันไม่ตลกเลย
ไอบอกว่าทุกอย่างจะจบลงแค่นี้
three DS KRUB THE GAME - NAKATO Showdown.
สู่สุดยอดอภิมหาเกมบน พี ซี ด้วยความอลังการคุณภาพกราฟิกระดับตำนาน แปด บิต สานต่อเรื่องราวของกระแสในรูปแบบของเกม casual ที่ทำให้ผู้เล่นต้องพยายามฝืนขีดจำกัดของความเป็นมนุษย์ด้วยระบบ GamePlay ที่น่าตื่นเต้นเร้าใจและสนุกไปกับการควบคุมที่สุดแสนซับซ้อน ฉีกและแหวกแนวความเร้าใจคุณภาพระดับ ห้า ดาวที่คุณจะต้องทำให้คุณเป็นคนเหนือมนุษย์
คีย์บอร์ดของผมพังไปเลยครับ
การันตีคุณภาพจากร้านอาหารชารีข้าวมันไก่และ ไอ อาร์ พี จี หันษาคาเฟ่แอนด์เฟรนด์โดยคะแนนเต็มสิบในรสชาติของความอร่อย เรื่องราวของชายคนหนึ่งและปืนคู่กายของเขาที่ได้ลุกขึ้นมาต่อกรกับกองทัพเด็กหัวชมพูนับล้าน และขจัดคำถามประจำใจที่คงอยู่ตลอดกาลว่า
โปเกมอน เอ็กซ์ วาย เล่นในเครื่อง เอ็น ดี เอส หรือว่าในเครื่องคอมครับ
กระสุนนับพันจะทำลายล้าง อิสรภาพของมนุษยชาติจะต้องหวั่นไหว
three DS KRUB THE GAME - NAKATO Showdown.
วันนี้โหลดฟรีใต้คลิป นำแสดงโดย เนียรอน Attack on Titan Gamer พูดเร็วแต่ไม่ค่อยดังเท่าไหร่ และต้นไม้ ให้เสียงภาษาไทยโดย Gamer พูดเร็วแต่ไม่ค่อยดังเท่าไหร่